สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA นะคะ วันนี้ข้างหลังแปลกไปใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่ที่ทะเลหัวหินค่ะทุกคน ก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ แล้วก็คลายจิตใจจากความตึงเครียดทั้งหลายนะคะ เพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คลายล็อกดาวน์บ้างแล้ว เราก็จะสามารถเที่ยวได้บ้างนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยมาเที่ยวพร้อมกับแต่งหน้าลุคมาให้ทุกคนดูกันเป็นลุคการแต่งหน้าแบบง่ายๆ แต่สดใสแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย เดี๋ยววันนี้เมย์จะออกไปถ่ายรูปเล่นข้างนอกนะคะ จะได้เอารูปมาฝากให้ทุกคนได้ดูกันด้วยเนาะ ก็สามารถดูรูปอื่นๆเพิ่มเติมของเมย์ได้ใน ไอ จี ของเมย์นะคะ ชื่อ May nessa จุด เค นะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ทุกคนไปกด follow แล้วก็พูดคุยกันได้เนาะ รวมถึงลุคนี้บอกเลยว่าแต่งง่ายจริงๆ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเมย์ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมย์จะใช้เป็นครีมกันแดดของมิซูมิ ยู วี Water Serum เดี๋ยววันนี้นะคะจะใช้เป็น cushion ตลับของจองแซมุน ต่อไปนะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์ อันนี้เป็นของ Tarte Shape Tape หลังจากนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้เป็น ทรี ซี อี Multi-Pot สี Primula นะคะ Primula ต่อไปนะคะก็จะเขียนคิ้ว ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้แป้งฝุ่นของ Tree ไปจะใช้ Charlotte Tilbury สีที่มี shimmer ตรงนี้นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วนะคะก็จะใช้สีสว่างที่เป็น shimmer ลงช่วงหัวตา หลังจากนั้นนะคะจะใช้แปรงพุ่มๆกับสีน้ำตาลข้างล่าง เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราจะลงช่วงหางตาปลายตานะคะ เหมือนคัดเบ้าเบาๆหน่อยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเขียนอินไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ ข้างใน แล้วก็จะวิ่งหางตานิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลย ต่อไปนะคะเมย์จะปัดแก้มด้วยสีเหลืองแบบนี้ก่อนเนาะให้ชิดกับหางตานะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ Tarte สี Party อมยิ้มแล้วก็กดหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ปัดแก้มอีกอันนึงนะคะจะเป็นของนารีนะคะสีเบอร์สิบเอ็ด Trust Me จะเป็นสีส้มๆแบบนี้เราจะอมยิ้มแล้วก็ปัดช่วงหางตานะคะจนถึงโหนกแก้มเนาะ จะ contour กรอบหน้าด้วย Too Cool for School เหมือนเดิม แล้วก็จะไฮไลท์ตามปกติ ต่อไปลิปสติกนะคะเมย์จะใช้เป็นของ แม็ก สี หกหนึ่งเจ็ด Velvet Teddy ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้เบอร์ เก้าสองสาม ทับอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นลิปสติกของ April Water Light Tint นะคะสีเบอร์ โอ อาร์ ศูนย์ สาม เป็นออกโทนส้ม ก็จะเริ่มออกส้มและปิดท้ายด้วยจองแซมมุนนะคะสี Pure Red ทาข้างใน ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือลุคการแต่งหน้าในวันนี้ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆ แต่ว่าบอกเลยว่าสวยกรุบน่ารักใสแบบจริงๆ สามารถแต่งได้แบบทุกคนเลยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะสีผิวไหนเนี่ยก็คือสามารถเอาเมคอัพโทนนี้ไปแต่งได้ apply กันได้หมดเลยก็ถ้าเกิดเพื่อนๆแต่งออกมาแล้วเป็นไงก็อย่าลืมแบบทักทายว่า inbox inbox ดี เอ็ม มาบอกกันบ้างนะคะ จะได้เป็นการแบบพูดคุยกันเราจะได้อัปเดตกันว่าทุกคนแต่งออกมาเป็นยังไงบ้าง อยากให้ลองฝึกแต่งดูนะคะ จริงๆลุคนี้แต่งไม่ยากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะแต่งตามกันได้จริงๆค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ในช่อง May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ